ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนความรัก มีมาตรฐานอ่อนแรงในช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังย้ายเข้าภพมรณะ แต่มีมาตรฐานเข้มแข็ง ดาวความรักสถิตอยู่ในภพเรือนอริแทบตลอดทั้งเดือน ดาวความรักเกิดใหม่ สถิตกุมดาวประจำตัว อยู่ในภพเรือนความรักช่วงครึ่งเดือนแรก เดือนนี้ความรักมักจะอึน ซึน งง คนโสดสนิท พอตามหารัก รักมักวิ่งหนี พอหยุดตามหา รักกลับวิ่งเข้าใส่ อาจได้เจอคนปากกับใจไม่ตรงกัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขายังไม่รู้ใจตัวเองว่าต้องการคุณ ยิ่งตามยิ่งหนี พอหยุดอยู่นิ่งๆ เขาจะดิ้นเอง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าจุกจิกกับเขามาก เขาจะมีสเปซใส่ ถ้าให้อิสระ คุณอาจว้าวุ่น แต่เขาจะลดช่องว่างให้แคบลงค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ก็แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ดวงความรักล้วนๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ และสุดท้ายจะเป็นคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วเลย หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายน ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ภพเรือนความรัก ทำให้คุณมีเสน่ห์มาก แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะพอดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย มีมาตรฐานเป็นประคืออ่อนแรง คนโสดสนิทก็จะโหยหาความรักมาก คนที่มีคนรักคนคุยก็อาจจะไปจุกจิกกับคนรักคนคุยเยอะ ขี้หึงหวงขี้หวาดระแวง มีดาวที่มากุมดาวประจำตัวด้วยคือดาวพระอาทิตย์ ดาวดวงนี้เป็นดาวที่มาจากภพเรือนความรักเกิดใหม่ความรักสดใส ดังนั้นคนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะได้พบรักในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ซึ่งดาวความรักเกิดใหม่นี้ก็เล็งกันกับดาวพฤหัสพอดีเลย เป็นคู่มิตรใหญ่ทำให้โอกาสในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยสูงมากๆค่ะ มีโอกาสที่จะเจอเจอกับใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจ แต่ปัญหาคือดาวความรักดันสถิตอยู่ที่ภพเรือนเสียหายภพเรือนอริ นั่นแปลว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาอาจจะอึนๆ หรือกับคนที่เขายังไม่ได้พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับคุณเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม มีโอกาสที่เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากอยู่ เพราะว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์มาก คุณมีดาวพฤหัสทับลัคนา ทำให้คุณมีเสน่ห์เกินต้าน แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพเรือนความรัก ก็มีเสน่ห์เข้าไปอีก ดาวความรักสดใส ดาวความรักเกิดใหม่ก็มากุมอีก เพียงแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาอะไรมา หรืออาจจะเป็นคนเลือกเยอะเลือกมาก หรืออาจจะเป็นคนที่มีสเปคอยู่ในใจ แต่ว่าคุณไม่ได้ตรงสเปคเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะแย่อะไร เขาก็เลยอาจจะสับสนสับสนนิดนึงในการที่จะอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณไหม หรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขา ทำให้การมาสานสัมพันธ์อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อย หรืออีกอย่างหนึ่งคือคุณอาจจะเจอคนที่ปากกับใจไม่ตรงกัน เนื่องจากว่าเวลาดาวมันอยู่ในภพเรือนอริเนี่ยมันเป็นภพเรือนแห่งการ perfectionist คือบางทีเนี่ยใจชอบนะ แต่สมองสั่งว่าโอ๊ยมันยังไม่ perfect มันยังไม่เป๊ะแล้วก็บางทีทำตามสมองมากเกินไปหน่อย ก็เลยหาจุดติหาจุดเสียในตัวเราจนเยอะเกินไป ทำให้ไม่ได้เร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมาคอยวนเวียนอยู่กับเรา เพราะใจสั่งมา ใจสั่งให้มาวนเวียนอยู่กับเรา แต่สมองสั่งว่า เอ้ย คนนี้มันยังไม่ได้เป๊ะนะ มันยังไม่ใช่นะ บางทีอาจจะเจอกับความรักอะไรแบบนี้เหมือนกัน สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายแต่มีมาตรฐานที่ดี ดังนั้นถ้าคุณพบเจอกับใครบางคนที่เลือกเยอะเรื่องมาก แล้วก็ช่างติ แล้วก็ยังมองว่าคุณยังไม่ได้ถูกสเปคเท่าไหร่ แต่คุณอาจจะไปวิ่งตามเขารู้สึกชอบเขามากอยู่ แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครเลย ในเมื่อเขารักเราในแบบที่เราเป็นไม่ได้งั้นก็ช่างเขาปล่อยเขาไป พอเราเริ่มที่จะไม่วิ่งตามเขาก็จะเป็นเขานั่นแหละที่จะวิ่งตามคุณ เพราะจริงๆแล้วเขาก็ชอบคุณอยู่มาก แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างมีอีโก้มีทัศนคติอะไรบางอย่างที่มาบดบังไว้ทำให้เขายังไม่ได้รู้ตัวว่าเขาชอบคุณ ดังนั้นพอคุณเริ่มที่จะวิ่งหนีเขาเขาจะวิ่งตามในช่วงครึ่งเดือนหลังจึงกลายเป็นคุณที่ถือไพ่เหนือกว่า แต่ความรักมันก็ยังไม่สามารถที่จะลงตัวลงเอยอะไรได้ง่ายๆถึงแม้ว่าเขาจะวิ่งตามก็ตาม เนื่องจากว่าพอคุณได้ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพมรณะปั๊บเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ได้สนเขาเหมือนกัน บางทีคุณก็อยากจะทำอะไรให้เขาเจ็บๆปวดๆจากการที่ก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณวิ่งตามเขามาเยอะ ดังนั้นเนี่ยความรักอาจจะยังไม่ได้ลงตัวนะคะ ว้าวุ่นไปหน่อย แต่ว่ามันก็มีความรักมาเวียนวนแหละค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องระมัดระวังว่าคุณอาจจะไปจุกจิกกับคนรักเยอะ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปเป็นประประแปลว่าอ่อนแรงคิดเยอะคิดมาก ไปเป็นประอยู่ในภพความรักก็แปลว่ามีเรื่องความรักให้ต้องคิดเยอะคิดมาก อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวง หรือเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เพราะดาวคนรักคนคุยเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอริ แปลว่าชอบขัดชอบเถียง แล้วถ้าเกิดว่าเขาขัดเขาเถียงแล้วเราไม่ได้อยู่ในภาวะที่อ่อนแรงเราก็เออช่างๆไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเขาขัดเขาเถียงในภาวะที่ดาวประจำตัวเราอ่อนแรงเราก็จะหน่อยง่าย คิดเยอะคิดมากง่ายหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจง่าย แล้วก็พานทำไปคิดมากว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเขาคบซ้อนคุยซ้อนหรือเปล่า แล้วก็ไปตามส่องตามเช็คเขา ตรงนี้ต้องระมัดระวังเขาจะยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ถ้ารู้ว่าคุณตามส่องตามเช็คนะคะ ต้องมีสเปซแก่เขาบ้าง แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะรู้ตัวว่าคุณจะมีสเปซกับเขาได้แหละ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายแต่มีมาตรฐานที่ดี แปลว่าคุณก็ค่อนข้างจะมีอีโก้ในตัวคุณเองเหมือนกัน รักตัวเองมองเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ชอบวิ่งตามใคร พอถึงจุดนั้นแหละก็จะเป็นฝ่ายเขาที่จะเริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่วิ่งตามและ พอคุณไม่วิ่งตามเขาก็จะดิ้นเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเขาเคยมีช่องว่างระหว่างคุณเคยห่างๆออกไป เพราะว่ากลัวคุณจะวิ่งตาม พอคุณเลิกวิ่งตาม พอคุณเลิกไปจุกจิก ให้สเปซกับเขาให้อิสระกับเขา เดี๋ยวเขาก็จะวนกลับมาทำให้ช่องว่างนั้นน่ะมันแคบลงได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่แฮงแมน นี่คือไพ่ของคนที่มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่มองเห็นแบบลิบๆนะ ตอนนี้เนี่ยยังเดินไปไม่ถึงแสงสว่างตรงนั้น ก็คือมีความหวัง มีความฝันในเรื่องของความรัก อยากจะพบเจอความรักดีๆ แต่ตอนนี้ยังเดินไม่ถึงจุดนั้นแต่ความฝันความหวังมันก่อเกิดเพราะมันเจอใครบางคนที่เราถูกอกถูกใจ แต่คนคนนี้เนี่ยเขากลับมองเราเป็นห้าถ้วย คือมองเราว่าเออเราก็ดีนะ มีข้อดีเยอะ แต่ว่าจุดบางจุดที่มันไม่ถูกใจไม่ถูกสเปค มันยังไม่เป๊ะ มันยังไม่ใช่ ห้าถ้วยก็คือคุณน่ะมีจุดดีเป็นสองถ้วยที่ตั้งไว้ แต่ข้อเสียของคุณเนี่ยมันเป็นสามถ้วยที่ล้มลง แล้วเขาดันไปมองข้อเสีย เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้เร่งรีบจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบของการเป็นคนรักกับคุณเท่าไหร่ แต่อาจจะเข้ามาวนเวียนวนเวียนเพื่อที่จะดูซิว่าคุณมีข้อดีข้อเสียอะไร คนคนนี้เนี่ยหนึ่งอาจจะสเปคสูงมาก แล้วก็ต้องการหาคนที่ตรงสเปคเป๊ะๆ หรือสองอาจจะยึดติดอยู่กับความรักเก่าๆของเขา แล้วก็เขาก็เลยอาจจะหาคนรักใหม่ที่เอาไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่า แล้วพอมันยังไม่ได้มาตรฐานทั้งๆที่คนเราเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเอาไปเหมือนกันได้ เขาก็ควรจะรู้ตรงนี้ แต่ว่าพอเอาไปเปรียบเทียบปั๊บเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันอีกนิดนึงนะ มันอยากให้เรามีอะไรอีกนิดนึงที่ตรงตามมาตรฐานที่เขาเคยตั้งเอาไว้ ที่มันตรงกับคนรักเก่า มันอาจจะมีอะไรแบบนี้ หรือเผลอๆอาจจะยังตัดใจไม่ได้จากคนรักเก่าเลยก็ได้นะคะ มันยังมีตรงนี้อยู่ ซึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะสานไปได้ยากกว่าท่อนกระแท่น คือเขาก็มาวนเวียนอยู่ในชีวิตนะ แต่จะออกแนวสานสัมพันธ์กับคุณก็ไม่ มันออกแนวอยู่ในรูปแบบกึ่งๆนะ มาเป็นคนพิเศษแต่ก็ไม่พัฒนาอะไร จนกระทั่งในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละค่ะที่คุณเลิกวิ่งตามเขาแล้วคุณเลิกสนใจเขาแล้ว เพราะว่าดาวประจำตัวคุณเริ่มเข้มแข็งแล้ว ก็คือช่างเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากสานสัมพันธ์คุณก็คบไว้เป็นเพื่อนเฉยๆก็ได้ พอตรงนี้แหละมันได้ไพ่ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตา Destiny นะคะ พรหมลิขิตโชคชะตาลิขิตให้เขาก็ต้องมาวนเวียนอยู่กับคุณนี่แหละไม่ไปไหนหรอก เพราะใจมันสั่งมา สั่งว่าเขาอะรู้สึกรักรู้สึกชอบคุณ แต่สมองหรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างที่มาบดบังเอาไว้ทำให้เขายังไม่ได้สานสัมพันธ์กับคุณแบบชัดเจนสักที เขาก็จะวนเวียนวนเวียนอย่างนี้แหละค่ะ พอคุณวิ่งหนีเขาก็จะยิ่งวิ่งตามนะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะคุณวิ่งหนีไปให้ไกลเลย เขาจะได้รู้ตัวสักทีว่าเขาควรจะต้องปล่อยวางทัศนคติเดิมๆของเขาได้แล้ว ปล่อยวางสเปคเดิมๆของเขาได้แล้ว แล้วลองมาเรียนรู้เราในแบบที่เราเป็นดู ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องลองเสี่ยงดวงกันดูนะคะ ถ้าคุณวิ่งหนีเข้าไปแล้วเขาวิ่งตามเนี่ย อย่างน้อยถ้าเขาวิ่งตาม คุณก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เท่ากับมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเขาไม่วิ่งตามก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นเช่นนั้น ก็ปล่อยเขาไปค่ะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ ไปมองหาความรักใหม่ๆในช่วงเดือนถัดๆไปดีกว่า ไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของความกังวลอยู่ มันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจน มันยังไม่ได้มีอะไรให้เราได้แน่ใจหรอกว่าเขาจะวิ่งตามเราไหมในวันที่เราเริ่มวิ่งหนีเขา แต่ potential แล้วดูว่าเขาน่าจะชอบคุณมากอยู่ แต่ว่ามันมีอะไรมาบดบังทำให้เขาเหมือนยังไม่อยากเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณห่างๆเขาออกไป มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเออเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่นักสู้นะ ในเรื่องของความรักนั่นแปลว่าคุณก็พยายามมากทีเดียว พยายามตื้อพยายามตามเขา พยายามเอาอกเอาใจเขา เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา แต่เขาดันได้ไพ่สามดาบ มีความจุกจิกรำคาญใจ ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งวิ่งหนีนะคะ เผลอๆเขาอาจจะมีใครอีกคนนึงที่เขาเป็นคนคุยซ้อนๆเอาไว้อยู่ด้วย หรืออาจจะมองๆไว้หลายๆคนไม่ได้มองคุณคนเดียวนะ ไพ่แบบนี้นะ ทีนี้อยู่ที่คุณนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่ว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว รู้อยู่แล้วว่าเขาก็มองมองคนอื่นด้วยเนี่ย คุณไม่อยากจะไปต่อกับคนนี้ก็ได้ แต่ดูทรงแล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย คุณอยากจะไปต่อ คุณรู้ว่าเขามีตัวเลือกอื่นๆด้วย คุณก็อยากจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา แล้วหวังว่าเขาจะเลือกคุณ คุณก็เลยพยายามเยอะที่จะตามเอาอกเอาใจเขา แต่ยิ่งตามเขาก็ยิ่งหนี ในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะเลิกตามแล้วค่ะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น จะมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกของใคร ดังนั้นพอคุณหยุด พอคุณนิ่ง จะเป็นฝ่ายเขาที่จะวกกลับมาเอง ได้ไพ่ของการกลับไปกลับมา แต่เป็นการกลับไปกลับมาแบบไม่เสถียรนะ ก็เขาได้ไพ่เลขสามนะคะ ดังนั้นมีโอกาสสูงมากเลยที่เขาก็อาจจะมีคนอื่นที่เขาคุยคุยอยู่ด้วย ก็เลยกลับไปกลับมาระหว่างเรากับคนอื่น แต่ก็มีเหมือนกันที่เขาก็ไม่ได้คุยซ้อนอะไรกับใครหรอก แต่ว่าเขาอาจจะอยากมีสเปซ มีเวลาส่วนตัว
ดังนั้นเนี่ยเวลาเขากลับไปกลับมาเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราแต่เวลาที่เขาหายหายไปเขาอาจจะไม่ได้ไปคุยกับใครก็ได้นะแต่ไปปลีกวิเวกไปขอเวลาส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้ตอนนี้เนี่ยมันดูว่าเขายังไม่ได้รู้ใจตัวเองนะว่าเขาต้องการคุณนะคะพอคุณมาตามเขามากๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าขอมีสเปซขอมีเวลาส่วนตัวหน่อยแต่พอขาดคุณไปเขาจะรู้ตัวยิ่งขาดคุณไปนานๆเท่าไหร่นะทำเป็นไม่ให้เขาติดต่อได้ง่ายๆนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะตรงนี้คุณจะทำได้เขาจะยิ่งโหยหาเขาจะยิ่งคิดถึงมันจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขารู้ว่าเขาต้องการคุณมากแค่ไหนไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ของการพยายาม balance ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจากที่เขาเคยวิ่งหนีคุณแล้วคุณวิ่งตามมันจะสลับกลับมากลายเป็นคุณเริ่มวิ่งหนีเขาวิ่งตามบ้างและสุดท้ายในช่วงปลายปลายเดือนจะเป็นหกเหรียญก็คือมันจะมาอยู่ในจุดที่สมดุลอยู่ตรงกลางไม่ได้มีใครต้องวิ่งหนีใครแล้วก็ไม่ได้มีใครต้องวิ่งตามใครอยู่ในจุดที่ค่อยๆประคองกันไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยหวังว่าเขาจะได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการที่จะคุยกับคุณเขาก็อาจจะไปเลิกคุยกับคนอื่นหมดแล้วก็มาปรับจูนกับคุณใหม่เพราะกับคุณเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะเป๊ะเต็มที่นักนะมันต้องมีการปรับจูนกัน แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรมากระตุ้นเขาในช่วงต้นๆเดือนหรือในช่วงก่อนหน้านี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องลองปรับจูนกับคุณเพราะเขามีตัวเลือกอื่นๆไงคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทิ้งตัวเลือกอื่นๆหมดนะก็น่าจะมาปรับจูนกับคุณนี่แหละแต่ว่าตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังนะตัวคุณเองก็มีโอกาสที่คุณก็จะเป็นคนที่คุยซ้อนซะเองนะคะถ้าคุณคุยซ้อนซะเองเนี่ยแล้วยังอยากไปต่อกับคนนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องละทิ้งคนอื่นๆให้หมดแล้วมาปรับจูนกับคนนี้คุยกับคนนี้คนเดียวมีโอกาสดีๆว่ากับคนนี้จะพัฒนาได้ในอนาคตค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะตรงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะเขาได้ไพ่ของคนที่ขี้หงุดหงิดได้ไพ่เดวิลได้ไพ่ซาตานนะไพ่ซาตานนี่ก็คล้ายๆกับราหูนั่นแหละค่ะดังนั้นเนี่ยเขาจะหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆบางทีก็ชอบหาเรื่องทะเลาะกับเรานะคะแล้วก็ถ้ายิ่งเราเนี่ยตามเขาจุกจิกกับเขามากเท่าไหร่นะมันก็มีเกณฑ์นะว่าคุณจะตามไปจุกจิกกับเขาเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ความรักนะคะต้องการความโรแมนติกหวานแหววพอเขาไม่มีให้พอเขาไม่ใส่ใจเราก็อาจจะไปเรียกร้องความสนใจในรูปแบบต่างๆหรือพยายามจะทำให้ความรักมันหวานแหววโรแมนติกในช่วงเวลาที่เขายังไม่ได้มีอารมณ์ในจุดนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมี space กับเขาหน่อยถ้าคุณไม่มี space กับเขาจะเป็นฝ่ายเขาที่มี space กับคุณเองเขาอาจจะเดินถอยหลังห่างคุณไปไกลๆหน่อยเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเวลาส่วนตัวแต่ตรงนี้มันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันได้ไพ่รักซ้อนขึ้นประกบกันทั้งหมดสามใบเลยคือถ้า Lovers มาใบเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่รักซ้อนแต่ถ้า Lovers ซึ่งแปลว่าทางเลือกตัวเลือกมาพร้อมกับ Devil และยังมาพร้อมกับเจ็ดดาบอีกนั่นแปลว่ามันมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของรักซ้อนอยู่เหมือนกัน
ก็มีโอกาสทีเดียวที่เขาอาจจะวอกแวกนะคะ แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อยที่ตัวคุณเองนั่นแหละที่วอกแวก แต่ตรงเนี้ยคุณก็จะรู้นะว่าเป็นใครที่ทำส่วนใหญ่แล้วจะมีเรื่องของการวอกแวกนอกใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไปตามเขามากๆ เขาก็จะวิ่งหนีไปหาอีกคนหนึ่งที่เขาวอกแวก แต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง เพราะดูแล้วยังไงเขาก็ยังเลือกคุณ เพราะไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ราชินีถ้วย ราชินียังมีความมั่นคงอยู่ถ้วยแปลว่ายังมีความรักอยู่ แต่อาจจะวอกแวกไปหน่อย อาจจะหลงผิดไปหน่อย แต่ในกรณีที่คุณมั่นใจว่าคนรักของคุณเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องวอกแวกนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องอื่นให้เขาไปโฟกัสมากกว่า อาจจะเป็นติดเกมติดเที่ยว ติดดูบอล ติดช้อปปิ้ง ติดเพื่อน อะไรต่างๆ นานาพวกนี้ มันก็เป็นไปได้หมดนะคะ ติดซีรีส์ยังได้เลยนะ และทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยอยากจะมาใส่ใจคุณเท่าไหร่ในช่วงครึ่งเดือนแรก ถ้าคุณตามๆเขามาก เขาก็ยิ่งหนีบางทีอาจจะปลีกวิเวกไปเลยนะคะ อาจจะหยิบมือถือนะคะ ไปอยู่ในห้องน้ำ และใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานๆ เพื่อนั่งดูบอล นั่งดูซีรีส์อะไรจากมือถือเขาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณให้สเปซกับเขานะ เดี๋ยวในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มันก็จะดีขึ้น เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันโหวงๆนะ ไม่มีคุณมาคอยตามนะคะ ตรงนั้นแหละมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถจะกระชับความสัมพันธ์ได้ อันนี้ในกรณีที่เขาเป็นคนซื่อสัตย์นะคะ ไม่ได้มีเรื่องของรักซ้อนในความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าแม้ว่ามีเรื่องของรักซ้อนในความสัมพันธ์ก็กระชับความสัมพันธ์ได้อยู่ดีระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลัง เพียงแต่ว่าถ้ามีรักซ้อนมา รักซ้อนจะไม่ได้หายไปนะคะ ด้วยไพ่แบบนี้ รักซ้อนก็จะยังคงอยู่ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ อยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ